ฝนด่วน ฝนมาแน่ 3 ถึง 9 พฤษภานี้ โอ้ ยาวๆ เลยเด้ฝน ตั้งแต่วันที่ 3 ถึงวันที่ 9 พฤษภา พื้นที่ไหนร้อนรอฝนหน่อยนะ มาแน่นอนพี่น้อง ฝนช่ำๆ เลยนะครับเนาะ นะ น้องน้ำน้องฝนก็สิมาแล้ว วันที่ 9 พฤษภา มื้อนี้วันที่ 1 พฤษภาเนาะ มื้ออื่นวันที่ 2 วันหวยออก ก็รออีก 2 มื้อพี่น้อง รอมื้อนี้กับมื้ออื่น มื้อฮื้อนี่คาดว่าฝนสิตกฮอดวันที่ 9 พุ้น พื้นที่ไหนที่บ่ทันได้รับน้ำฝนเนาะครับเนาะ ก็มารอเบิ่งว่าฝนสิตกพื้นที่ใด น่าจะตก แต่ว่ารอบนี้นี่ฝนชุดใหญ่เด้ บ่แม่นฝนชุดน้อย ฝนชุดใหญ่เลย น่าจะทั่วภาคอีสาน ไปถึงภาคเหนือภาคกลางตกเบิด มาแน่นอนละฝนเนาะครับเนาะ เพราะว่าอากาศช่วงนี้มันฮ้อนหลาย ฮ้อน 44 ทะลุ 44 องศา เมื่อวานนี่เบิ่งข่าวจังหวัดภาคเหนือ โซนภาคเหนือ พะเยา เชียงรายนี่ ปุ้ย มันฮ้อนโพดฮ้อนโพเพิ่นว่า จังหวัดแพร่ อำเภอเถิน แถวนี้นี่ฮ้อนหลายพี่น้อง 44 องศาคือกันเนาะครับเนาะ โอ้ มันฮ้อน อย่าว่าแต่ภาคอีสานเนาะครับเนาะ แต่ว่าภาคเหนือตอนบนกับภาคอีสานตอนบนนี่ ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝน ตกบ่เซา ตกแล้วตกอีก ตกแล้วตกอีกเด้ฝนน่ะ จักตกอยู่หม่องเก่า ทั้งลมทั้งฝน เพิ่นว่า เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์มีแฟ้มภาพแฟ้มข่าว แล้วก็ในส่วนของข้อมูลข่าวสารจากกรมอุตุนิยมวิทยาเนาะครับเนาะ อัปเดตล่าสุดเลย ว่าฝนสิตกพื้นที่ไหน มาเบิ่งรายละเอียดกันครับ นี่มาเบิ่ง ทนร้อนอีกนิด กรมอุตุเผยสัญญาณฝนฉ่ำ ตกแน่ เตรียมรับมือ 3 ถึง 9 พฤษภาคม 67 นี้เนี่ย ก่อนอื่นก็ไปเบิ่งคลิปแฟ้มภาพแฟ้มข่าวที่พ่อใหญ่กานต์นำมาฝากซะก่อนเนาะครับเนาะ
มีข่าวดีๆ มาบอกจากกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศนะครับ ว่าตั้งแต่ 3 พฤษภาคมเป็นต้นไป หลังจากที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยต้องทนทุกข์กับอากาศที่ โอ้โห มันร้อนจัดสุดขีดอะไรถึงขนาดนี้ ทุกคนก็ภาวนาเป็นเสียงเดียวกัน ขอฝนเนี่ยตกลงมาในพื้นที่ 3 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ กรมอุตุบอกว่าภาคดังต่อไปนี้นะครับ จะมีฝนเพิ่มมากขึ้น จะจริงหรือเปล่า รอมาดูกันนะครับ 3 ถึง 9 พฤษภาคมเลยเนี่ย โอ้โห หลายวันนะครับ ประมาณร่วมๆ สัปดาห์ได้เลย นั่นก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ จะมีฝนเพิ่มเติมจริงหรือไม่ตามที่กรมอุตุนิยมวิทยา รอดูสภาพดินฟ้าอากาศได้เลยครับ คุณผู้ชมครับ
นี่นะครับ ข้อมูลในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยา เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์มีเอกสารมาให้แนบพร้อมเนาะครับเนาะ ก่อนอื่นจะไปเบิ่งเอกสารในส่วนของกรมอุตุ กะมาเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวอีกจักหน่อยพี่น้อง มาเบิ่งบรรยากาศในส่วนของหลังพายุเข้าเนาะครับเนาะ ซึ่งปรากฏว่าสร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือน โอ้ หลายหลังหลายเติบ เบิดมูลเบิดหลังคงหลังคาไปเบิดพี่น้อง เอ้ย ก็เป็นตารู้ตนอยู่เนาะครับเนาะ บ่ว่าหม่องต่ำๆ บ้านต่ำๆ ก็ไปคือกัน ต้นมงต้นไม้เบิ่งติล่ะ อย่าไปอยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ที่เพิ่นว่าหั่นล่ะนี่ เห็นบ่ อยู่ใกล้ต้นไม้ใหญ่ เวลามันลมมันหยังมา มันเอาบ่อยู่เด้ มันล้มเนาะครับเนาะ อันตรายอยู่ เพราะฉะนั้นแล้ว ฟ้าฝนพายุเข้ามานี่ หาที่ปลอดภัยหลบ อย่าไปยืนเบิ่งอยู่หั่น อันตรายพี่น้องเอ๋ย อันตรายคักล่ะ เอาไปเบิ่งแฟ้มภาพแฟ้มข่าวกันต่อ
ผู้ฟังเอ๋ย ไผว่าเมืองอีสานแล้ง แม่มึงติพาว่า
นี่แหละครับ บรรยากาศหลายๆ พื้นที่นะครับเนาะ ที่พ่อใหญ่กานต์ได้นำมาเสนอในส่วนของให้รู้ทั่ว ทันท่วงที ทันเหตุการณ์ แต่ละมื้อแต่ละวัน แต่ละเว็นที่ผ่านมา อย่างเมื่อวานเป็นจั่งใดนะครับเนาะ ฟ้าฝนตกหม่องใด แล้วก็ เป็นเพราะอีหยังมันถึงอีสานเฮา บางหม่องบางบ่อน อย่างบ้านพ่อใหญ่กานต์จังหวัดอำนาจเจริญ มันฮ้อนโพดฮ้อนโพเนาะครับเนาะ แล้วฝนสิตกตอนไหน นี่มาแน่นอนพี่น้อง วันที่ 3 ถึงวันที่ 9 พฤษภา การันตีโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะครับเนาะ ทั่วประเทศเพิ่นว่าฝนตกแน่นอนละ มาเบิ่งเอกสารปลีกย่อยในส่วนของรายละเอียดเนาะครับเนาะ กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 10 วันล่วงหน้า ระบุทนร้อนกันอีกอึดใจ สัญญาณฝนเริ่มมีมาแล้ว คาด 3 ถึง 9 พฤษภาคม เมฆฝนเริ่มขึ้น เพิ่มขึ้น เฝ้าระวังพายุฤดูร้อน นี่ โอ้ ตกอย่างเดียวเด้อ บ่เอาลมเนาะ มาเบิ่งรายละเอียดต่อ เมื่อวันที่ 30 เมษายน 2567 ผู้สื่อข่าวรายงานว่ากรมอุตุนิยมวิทยาอัปเดตผลการพยากรณ์ฝนสะสมรายวัน 10 วันล่วงหน้า ระหว่างวันที่ 30 เมษายน ถึง 9 พฤษภาคม 67 จากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรป วิเคราะห์ตามผลของแบบจำลอง พร้อมระบุข้อความว่าต้องทนร้อนกันไปอีกอึดใจ สัญญาณฝนเริ่มมีมาแล้ว โดยช่วง 30 เมษายน ถึง 2 พฤษภาคม 67 อากาศยังร้อนและร้อนจัดต่อเนื่อง โอกาสเกิดฝนยังมีน้อย มีบ้างบางแห่ง โดยเฉพาะบริเวณภาคใต้ฝั่งอันดามันและภาคใต้ตอนล่าง ต้องระวังรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศร้อนถึงร้อนจัด ระวังโรคลมแดด ก็คือฮีทสโตรกครับพี่น้อง โดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัว เด็กและผู้สูงอายุ ทีนี้ก็มาเบิ่งในส่วนของพยากรณ์อากาศเนาะพี่น้องเนาะ กรมอุตุเพิ่นได้นำมาแสดงให้เบิ่งของวันที่ 3 นี่ เริ่มมีสีเขียวๆ แดงๆ นี่บ่แม่นฮ้อนเด้พี่น้อง หมายถึงฝนเด้นะ หมายถึงฝนเนาะครับเนาะ ทีนี้ไปอ่านรายละเอียดต่อ ช่วง 3 ถึง 9 พฤษภาคม 67 ลมเริ่มเปลี่ยนทิศทางเป็นลมตะวันตก ตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนระดับบนมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุม สัญญาณเมฆและฝนเริ่มขึ้น เพิ่มขึ้นบ้าง โดยเฉพาะทางภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออก กทม. และปริมณฑล มีลมใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุม อากาศที่ร้อนจัดจะเริ่มเย็นลง คลายร้อนลงได้บ้าง หลังจากเริ่มมีฝน แต่ต้องระวังพายุฤดูร้อน โอ้ มีลมพร้อมเด้พี่น้อง ส่วนภาคใต้ยังมีฝนฟ้าคะนอง ด้านรับลมบริเวณฝั่งอันดามัน ข้อมูลนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลเข้ามาใหม่ ภายใต้สถานการณ์ปรากฏการณ์เอลนีโญกำลังอ่อน ซึ่งทำให้สภาวะทางอุตุนิยมวิทยาเปลี่ยนแปลงไปได้เพื่อประกอบการตัดสินใจ ก็เพิ่นให้เบิ่งในส่วนของโตวันที่ 4 ว่ามีฝนลมเข้ามา ลูกศรสีแดงก็คือลมพี่น้อง ในส่วนของฟ้าฝนก็คือเขียวๆ ขาวๆ เขียวๆ นั่นน่ะ ซุ่มเขียวๆ แดงๆ นี่หมายถึงว่าฝนตกหนักเนาะครับเนาะ ซุ่มแดงๆ หนาๆ แต่ว่าในส่วนของสีน้ำเงินก็จะเป็นปริมาณน้ำฝนสะสมเนาะครับเนาะ ก็น่าจะเป็นจั่งซั้นที่พ่อใหญ่กานต์คาดการณ์เท่าที่เบิ่งมารายละเอียดเนาะครับเนาะ ที่นี่ก็เบิ่งแต่ละมื้อว่าเป็นจั่งใด ของวันที่ 4 ผ่านไปก็เบิ่งวันที่ 5 ก็ยังอยู่ทางโซนภาคอีสานอยู่เนาะครับเนาะ ภาคเหนือก็เริ่มตั้งแต่ภาคอีสานคือเก่า แล้วก็ไปหาภาคกลางวันที่ 7 นี่ โอ้ วันที่ 8 ก็มีภาคเหนือตอนบน ภาคอีสานตอนบน นี่ วันที่ 9 ก็ยังมีฝนอยู่เด้พี่น้องนี่ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากภาพประกอบในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาเนาะครับเนาะ ที่เพิ่นนำมาเผยแพร่ พ่อใหญ่กานต์เห็นว่าเป็นประโยชน์กับ FC แล้วก็เกษตรกรชาวนาไทยเฮานี่แหละ รอน้ำฟ้ารอน้ำฝนเนาะครับเนาะ ก็อยากให้มันตกเร็วๆ <laughs> ก็รออีกจักหน่อยพี่น้อง อีกบ่กี่มื้อเนาะ ว่าพื้นที่ไหนจะได้รับน้ำฝนก็รายงานมาเข้ามาให้กับพ่อใหญ่กานต์แหน่เด้อ พ่อใหญ่กานต์ก็จะได้ฮู้ว่าพื้นที่ไหนจังหวัดไหนฝนตกแน่เนาะครับเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จั่งใดก็ซ่างพี่น้อง ฝนมันตกช่วงนี้อย่าไปไว้ใจเด้อ เพราะว่ามันมีลมพายุเนาะครับเนาะ พายุลูกเห็บแน่ มันเป็นพายุฤดูร้อนอยู่ อันตรายเกิดขึ้นได้ซุมื้อ อันตรายเกิดได้ขึ้นทุกครั้ง เพราะฉะนั้นก็เวลามีฝนมีลม มีฟ้าฮ้องฟ้าแลบฟ้าค้างฟ้าผ่านี่ พยายามหาสิ่งที่เฮาคิดว่ามันป้องกันภัยได้เนาะครับเนาะ หลบหลีกเลี่ยงในส่วนของฟ้าฝน แล้วก็อันตรายที่จะเกิดขึ้นได้ อย่าไปอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ อย่างที่พ่อใหญ่กานต์นำคลิปให้มาเสนอให้เบิ่งพี่น้อง เพราะว่าต้นไม้ใหญ่นี่มันฮาก บางทีมันผุมันพังไปแล้ว มันจะล้มตอนไหนเฮาก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ คิดว่ามันเป็นต้นไม้ใหญ่ มันจะอยู่แน่นหนา บ่แม่นเด้บัดนี้ เวลามันล้มมาล้มได้ง่ายๆ เนาะครับเนาะ บ้านเรือนอาคารบ้านเรือนก็ถ้าเป็นบ้านปูนนี่ดีพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านปูนนี่ดีอยู่ แต่ว่าเฝ้าระวังหลังคาอย่างเดียวหั่นนะ หลังคานี่มัน ถ้ามันผุมานี่ เอาไปเป็นแผ่นเลยก็มี แผ่นใหญ่ๆ หลังคาเบิดเกลี้ยงตับก็มีเนี่ย เบิ่งติล่ะ โอ้ย มันเอาไปได้จั่งใดลมเนาะครับเนาะ ยามคนไปรื้อคือยากแท้ กว่าจะถอนออกแต่ละแผ่นละแผ่น แต่ลมมาคราวเดียวแค่นั้นล่ะ มันผุออกไปเบิด แล้วก็ระวังลูกเห็บ ถ้าลูกเห็บตกนี่ อย่าคิดว่ามันหน่วยน้อยๆ เด้พี่น้อง ตอนนี้ หน่วยใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย หน่วยลูกเห็บนั่น โอ้ ตกใส่หัว หัวแตก สลบเมียดเลยเด้ เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังให้ดี แล้วก็ลูกหลานเฮาก็อย่าให้ไปเล่นน้ำฝนเด้อ อันตรายคักละเนาะครับเนาะ ถ้าหากว่าเป็นเกิดอีหยังขึ้นมา มันจะเอาบ่ทัน เอาบ่อยู่ มันจะเดือดร้อนเนาะครับเนาะ สูญเสียทรัพย์สินและชีวิตตามมา คลิปนี้พ่อใหญ่กานต์ก็นำมาฝากไว้ รอฝนอีกจักหน่อย รอเบิ่งวันที่ 9 รอเบิ่งวันที่ 3 ฮอดวันที่ 9 พฤษภานี่ล่ะ ตกทั่วประเทศอยู่ พ่อใหญ่กานต์ว่าเนาะครับเนาะ อากาศก็จะได้เย็นชื่นขึ้นมาทันทีละ ลงไฮ่ลงนาพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ